Audio Jungle.
หวานเจี๊ยบกันอีกแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC เบนซ์นาทีบาปทุกท่านเลยนะผมค่ำคืนที่ผ่านมาตัวเน้นติดดาวอย่างแคนาดาทำงานกันอีกแล้วครับผมมาตามนัดเลยครับ หวานเจี๊ยบสิครับ ส่วนใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มฟุตบอล VIP กับเบนซ์นาทีบาปนะครับนี่คือกลุ่มฟุตบอลที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในประเทศไทย และใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เรื่องสถาบันการเงินหายห่วงหายกังวลได้เลยครับผมเบนซ์นาทีบาปการันตีความปลอดภัย 100% นะครับผมช่องทางการเข้ากลุ่ม VIP กับเบนซ์นาทีบาปนะครับไปที่หน้าช่อง TikTok ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่นะครับส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปปักหมุดทางเข้าไว้ให้เรียบร้อยในคอมเมนต์นะครับทั้ง 3 ช่องทางย้ำกันอีกทีนะครับว่าสามารถเข้ากลุ่ม VIP ได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับหนึ่งคู่นะครับที่เบนซ์นาทีบาปขอหยิบยกมาในค่ำคืนนี้ยังมองไปที่ศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกนะครับระหว่างออสเตรียพบกับเอสโตเนียนะครับเจ้าบ้านออสเตรียที่คุมทีมโดยราฟลังนิกนะครับเกมแรกค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวที่กดอาเซอร์ไบจานมาได้4-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างเอสโตเนียนะครับผลงานภาพรวมช่วงหลังๆถือว่าพวกเขาดูไม่ขี้เหร่เลยนะครับรายการล่าสุดที่ลงเล่นในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกที่ผ่านมาเป็นการชนะ 4 เสมอ 1 และแพ้เพียงเกมเดียวเท่านั้นถ้ามองดูจากภาพรวมและก็ศักยภาพนักเตะก็ต้องบอกเลยครับว่าออสเตรียยังดูดีกว่าเยอะพอสมควรกับเรทกำแพงที่เปิดมาให้ออสเตรียบังคับยิง 3 ลูกถึงจะได้กินเต็มนะครับ1ตัวทีเด็ดที่เบนซ์นาทีบาปขอให้ พี่ๆสายนักลงทุนเลือกเชียร์ไปด้วยกันในค่ำคืนนี้ยังมองไปที่ออสเตรียเป็น1ตัวหวานเจี๊ยบของเบนซ์นาทีบาปในค่ำคืนนี้สำหรับค่ำคืนนี้เบนซ์นาทีบาปขอให้พี่ๆสายนักลงทุนเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนเลยนะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle.